ท่ามกลางเรื่องราวลี้ลับมากมายที่ถูกเล่าขานกันมานับไม่ถ้วน บางเรื่องก็เป็นตำนานเก่าแก่ที่ยังคงซ่อนตัวอยู่ในเงามืดของประวัติศาสตร์ แต่บางเรื่องก็เป็นเพียงเศษเสี้ยวของความจริงที่ถูกกระซิบเล่าต่อกันมาจากผู้ประสบเหตุ เรื่องราวที่เรากำลังจะเล่าให้ฟังต่อไปนี้ก็เช่นกัน มันไม่ใช่ตำนาน แต่เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับหญิงสาวคนหนึ่ง ผู้ต้องเผชิญหน้ากับมรดกชิ้นหนึ่งที่เธอได้รับมาจากยาย มรดกที่ไม่ใช่แค่ทรัพย์สมบัติ แต่เป็นความอาถรรพ์ที่กัดกินชีวิตของผู้คนรอบข้างอย่างช้าๆและเงียบงัน เรื่องราวนี้เริ่มต้นขึ้นเมื่อราว 5 ปีก่อนกับหญิงสาวคนหนึ่งชื่อพลอย เธอเป็นสาวออฟฟิศธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองหลวงอย่างเร่งรีบ วุ่นวาย และไม่เชื่อเรื่องงมงายใด ๆ เลยแม้แต่น้อย พลอยเป็นคนหัวสมัยใหม่ การศึกษาดี มีเหตุผล และมักจะมองว่าเรื่องเหนือธรรมชาติเป็นเพียงความเชื่อที่ใช้ปลอบประโลมจิตใจของคนอ่อนแอเท่านั้น ชีวิตของพลอยดำเนินไปอย่างราบเรียบ จนกระทั่งวันหนึ่งที่ยายของเธอหรือแม่จำรัดได้จากไปอย่างสงบด้วยโรคชรา แม่จำรัดเป็นผู้หญิงสูงอายุที่ใช้ชีวิตอยู่ในหมู่บ้านชนบทแห่งหนึ่งทางภาคกลางมาตลอดชีวิต ยายมีชื่อเสียงในหมู่บ้านว่าเป็นคนแปลกๆ มีความเชื่อเรื่องโชคลาง ของขลัง และมักจะทำพิธีกรรมแปลกๆ อยู่เสมอ สวนหลังบ้านของยายเต็มไปด้วยต้นไม้ยืนต้นเก่าแก่ รูปปั้นสัตว์ประหลาดที่ถูกแกะสลักอย่างหยาบๆ และแท่นบูชาที่ดูเก่าคร่ำครึ คล้ายกับป่าทึบที่ซ่อนความลับบางอย่างเอาไว้เสมอ หลังงานศพของยาย พลอยและแม่ก็เดินทางไปจัดการเรื่องมรดกที่บ้านเก่าของยาย ซึ่งเป็นบ้านไม้สองชั้นที่ดูขลังและเต็มไปด้วยข้าวของเครื่องใช้ที่ผ่านกาลเวลามาอย่างยาวนาน ระหว่างที่กำลังรื้อค้นข้าวของ พลอยได้พบกับหีบไม้เก่าแก่ใบหนึ่งที่ถูกเก็บซ่อนไว้ใต้เตียงนอนของยาย มันเป็นหีบที่ทำจากไม้เนื้อแข็งสีดำเข้ม มีลวดลายแกะสลักคล้ายพืชพันธุ์โบราณ และมีกุญแจทองเหลืองรูปทรงประหลาดล็อกเอาไว้ ยายเก็บอะไรไว้ในนี้นะแม่ พลอยเอ่ยถามมารดาด้วยความสงสัย แม่ของพลอยส่ายหน้า แม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ยายไม่เคยให้ใครเข้าใกล้หีบใบนี้เลย ท่านบอกว่าเป็นของสำคัญที่ต้องดูแลรักษาให้ดี ด้วยความอยากรู้ พลอยจึงพยายามหากุญแจ และในที่สุดเธอก็พบมันถูกซ่อนอยู่ในลิ้นชักเล็กๆ ที่ซ่อนอยู่ใต้หีบนั่นเอง เมื่อไขกุญแจออก ฝาหีบก็ค่อยๆ เผยสิ่งที่อยู่ภายในออกมา ข้างในมีเพียงผ้าแพรสีแดงเข้มที่ห่อหุ้มสิ่งของบางอย่างไว้ เมื่อพลอยแกะผ้าออก เธอก็พบกับปิ่นปักผมชิ้นหนึ่ง มันเป็นปิ่นปักผมที่ทำจากโลหะสีเงินโบราณ ดูเก่าแก่และมีลวดลายที่ซับซ้อน คล้ายเกล็ดงูที่พันรอบแกนปิ่น ตรงกลางมีพลอยสีดำสนิทเม็ดเล็กๆ ฝังอยู่ ซึ่งดูดกลืนแสงได้มืดมิดจนน่าประหลาดใจ ปลายปิ่นแหลมคม และแม้จะดูเก่าแก่ แต่ก็ยังคงความงดงามและน่าเกรงขามเอาไว้ สวยจังเลยค่ะแม่ พลอยหยิบปิ่นขึ้นมาดูใกล้ๆ พลอยสัมผัสได้ถึงความเย็นเยือกบางอย่างที่แผ่ออกมาจากตัวปิ่น ความเย็นที่ไม่ได้เกิดจากอุณหภูมิของโลหะ แต่เป็นความเย็นที่จับขั้วหัวใจเหมือนกำลังถือสิ่งที่มีชีวิตที่หลับไหลอยู่ ยายคงจะหวงมากถึงได้เก็บซ่อนไว้ดีขนาดนี้ แม่ของพลอยกล่าว แต่ก็ไม่เคยเห็นยายเอามาใช้เลยนะ พลอยนำปิ่นปักผมกลับมาที่คอนโดในกรุงเทพ เธอรู้สึกหลงไหลในความงามอันแปลกประหลาดของมัน และตัดสินใจลองใช้มันปักผมไปทำงานในวันรุ่งขึ้น วันแรกที่พลอยใช้ปิ่นปักผมไปทำงาน ก็ยังไม่มีอะไรผิดปกติเกิดขึ้น เธอได้รับคำชมจากเพื่อนร่วมงานว่า ปิ่นสวยงามแปลกตา ดูมีเสน่ห์และทำให้เธอดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้น แต่ในใจลึกๆ พลอยยังคงรู้สึกถึงความเย็นเยือกที่แผ่ออกมาจากปิ่น คล้ายกับว่ามันกำลังดูดซับบางสิ่งบางอย่างไปจากตัวเธออย่างช้าๆ หลังจากนั้นไม่นานเรื่องแปลกๆ ก็เริ่มเกิดขึ้นทีละเล็กทีละน้อย เริ่มต้นจากเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ในคอนโดของเธอ หลอดไฟในห้องครัวขาดบ่อยผิดปกติ ต้นไม้ที่เธอปลูกไว้ในกระถาง เริ่มเหี่ยวเฉาอย่างไม่มีสาเหตุ ทั้งที่เธอรดน้ำดูแลอย่างดี ของใช้ในบ้านมักจะตกหล่นแตกหักเอง หรือบางครั้งเธอก็รู้สึกเหมือนมีใครกำลังจ้องมองเธออยู่จากมุมห้อง ทั้งที่อยู่คนเดียว พลอยพยายามหาเหตุผลทางวิทยาศาสตร์มาอธิบาย เช่น ไฟฟ้าลัดวงจร หรือเธออาจจะเครียดไปเอง แต่ความรู้สึกไม่สบายใจก็เริ่มก่อตัวขึ้นในใจ จากเรื่องเล็กๆ ก็เริ่มขยายวงกว้างออกไปสู่คนรอบข้าง เช้าวันหนึ่ง ช่อเพื่อนสนิทของพลอยที่มักจะไปไหนมานาด้วยกัน ประสบอุบัติเหตุรถยนต์เฉี่ยวชนอย่างรุนแรง โชคดีที่เธอไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัส แต่รถเสียหายหนัก และต้องพักรักษาตัวอยู่ที่บ้านหลายสัปดาห์ ฉันว่าฉันซวยจริง ๆ เลยพลอย ไม่น่าเชื่อจะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ได้ ชอบนกับพลอยทางโทรศัพท์ ฉันเมื่อเช้าฉันรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างทำให้ฉันเสียสมาธิไปชั่วขณะจริง ๆ พลอยได้แต่ปลอบใจเพื่อน แต่ในใจก็เริ่มคิดถึงปิ่นปักผมชิ้นนั้น ยิ่งกว่านั้น น้องชายของพลอยที่ชื่อนัทซึ่งเคยหยอกล้อพลอยเรื่องปิ่นปักผมว่า ปิ่นอะไรเนี่ยพี่ดูน่ากลัวชะมัด จู่ๆก็ล้มป่วยลงด้วยอาการแปลกๆ หมอหาสาเหตุไม่เจอ นัทมีไข้สูง ตัวร้อนจัด เพ้อไม่หยุด และบ่นว่ามีเงาดำๆตามหลอกหลอน พี่ว่ามันแปลกๆนะ พลอยเริ่มเอ่ยกับแม่ ตั้งแต่หนูเอาปิ่นปักผมของยายมา แม่ว่าเรื่องร้ายๆ มันก็เกิดขึ้นกับคนรอบข้างเราเรื่อยๆเลย แม่ของพลอยเงียบไปพักหนึ่ง สีหน้าของเธอดูกังวลอย่างเห็นได้ชัด ลูกพูดแบบนี้แม่ก็ใจไม่ดีเหมือนกัน ตอนที่ยายยังมีชีวิตอยู่ แม่ก็เคยได้ยินเรื่องเล่าแปลกๆ เกี่ยวกับปิ่นอันนี้จากคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้าน เรื่องอะไรคะแม่ พลอยถามอย่างร้อนใจ พวกเขาเรียกมันว่า ปิ่นกินอาถรรพ์เขาเล่าว่าปิ่นนี้ไม่ใช่ของธรรมดา เป็นของที่ใช้ดูดซับพลังงานลบ ความอาถรรพ์หรือแม้กระทั่งวิญญาณร้ายออกจากผู้ครอบครอง แต่ถ้าผู้ครอบครองไม่รู้จักวิธีถ่ายเท หรือชำระพลังงานที่มันดูดซับมาได้ถูกต้อง พลังงานลบเหล่านั้นจะไม่หายไปไหน แต่มันจะสะสมอยู่ในตัวปิ่น และเมื่อมันเต็มที่ มันก็จะเริ่มกินพลังงานดีๆ และความโชคดีจากคนรอบข้าง ผู้ครอบครองแทน เพื่อสร้างอาหารให้ตัวเอง แม่ของพลอยอธิบายด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ คนในหมู่บ้านเชื่อว่ายายของลูกเป็นคนเดียวที่รู้เคล็ดลับในการใช้และควบคุมมันมาตลอดชีวิต คำพูดของแม่ทำให้พลอยรู้สึกเหมือนมีน้ำแข็งเย็นเฉียบไหลลงไปถึงกระดูกสันหลัง เธอรีบกลับมาที่คอนโด ถอดปิ่นปักผมออกและวางมันลงบนโต๊ะกลางห้อง สิ่งที่น่าประหลาดคือ พอเธอวางมันลง ความรู้สึกเย็นเยียบที่เคยเกาะกินใจก็หายไป พลอยมองปิ่นด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป มันไม่ใช่อัญมณีที่สวยงามอีกต่อไป แต่มันคือสิ่งมีชีวิตที่กระหายบางอย่าง พลอยเริ่มค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับปิ่นกินอาถรรพ์ เธอค้นอินเทอร์เน็ตจนเจอเรื่องราวคล้ายๆกันในตำนานพื้นบ้านเก่าแก่บางเรื่อง แต่มันก็เลือนลางและไม่ชัดเจน จนในที่สุดเธอนึกขึ้นได้ถึงสมุดบันทึกเก่าๆของยายที่เจอในหีบไม้ใบนั้น สมุดบันทึกเล่มเล็กๆ ที่มีปกหนังสีน้ำตาลเข้ม ดูเก่าแก่จนกระดาษเริ่มเป็นสีเหลือง พลอยเปิดอ่านอย่างระมัดระวัง ตัวอักษรหวัดๆของยายบอกเล่าเรื่องราวที่น่าขนลุก ยายเล่าว่าปิ่นนี้เป็นของตกทอดมาในตระกูลนานนับร้อยปี มันถูกสร้างขึ้นโดยหมอผีโบราณคนหนึ่ง เพื่อใช้เป็นเครื่องรางในการดูดซับพลังงานชั่วร้ายจากผู้คนในหมู่บ้าน เพื่อปกป้องชาวบ้านให้พ้นจากภัย แต่สิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ก็คือ ปิ่นนี้มีความหิวในตัวมันเอง มันต้องการอาหารคือพลังงานลบอยู่ตลอดเวลา หากไม่ได้รับพลังงานลบจากภายนอก มันก็จะเริ่มดูดซับจากภายใน คือจากผู้ครอบครองและคนรอบข้าง เพื่อให้พวกเขาสร้างพลังงานลบขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว ยายเขียนถึงพิธีกรรมลับที่เธอต้องทำทุกเดือนเพื่อชำระและให้อาหารปิ่น เธอต้องนำปิ่นไปแช่ในน้ำที่ผสมสมุนไพรบางชนิด และต้องนำมันไปวางไว้บนแท่นบูชาในสวนหลังบ้าน ทำการสวดคาถาโบราณเพื่อเบี่ยงเบนความกระหายของมันไปสู่สิ่งที่ไม่ได้ทำร้ายผู้คนโดยตรง ยายเล่าว่าเธอต้องสละพลังงานบางอย่างของตัวเองไปให้มัน เพื่อให้มันพอใจและไม่หันมาทำร้ายคนที่เธอรัก สิ่งที่ทำให้พลอยขนลุกที่สุดคือ ยายเขียนทิ้งท้ายไว้ว่า ปิ่นนี้ไม่เคยให้อะไรฟรี มันเอาคืนเสมอ และมันจะยิ่งหิวโหยมากขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป ข้าไม่รู้จะทนไปได้อีกนานแค่ไหน ขอให้ผู้สืบทอดจงระมัดระวัง อย่าให้มันเกลือนกินวิญญาณของเจ้าและคนที่เจ้ารัก พลอยอ่านจบก็เงยหน้ามองปิ่นที่วางอยู่บนโต๊ะ มันดูเหมือนจะเปล่งแสงสีดำจางๆออกมา ราวกับว่ามันกำลังเยาะเย้ยเธอ ความเย็นเยียบกลับมาอีกครั้ง และคราวนี้มันรุนแรงกว่าเดิม เธอเข้าใจแล้วว่าทำไมยายถึงได้มีพฤติกรรมแปลกๆ ทำไมถึงต้องมีสวนที่ดูน่าขนลุก ทำไมยายถึงได้ดูเหนื่อยล้าและผอมซูบลงไปมากในช่วงบั้นปลายชีวิต แท้จริงแล้วยายไม่ได้เป็นแค่คนแก่ที่งมงาย แต่ยายกำลังทำสงครามกับบางสิ่งบางอย่างที่มองไม่เห็นมาตลอดชีวิต เพื่อปกป้องทุกคน พลอยตัดสินใจว่าเธอจะต้องหยุดมัน เธอไม่สามารถปล่อยให้ปิ่นนี้กัดกินชีวิตของคนที่เธอรักต่อไปได้ เธอโทรหาแม่เล่าเรื่องทั้งหมดที่อ่านเจอในสมุดบันทึกของยายให้ฟัง แม่ของพลอยเงียบไปนานก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงหนักอึ้งว่า ถ้าอย่างนั้นลูกต้องจัดการมันให้เด็ดขาดก่อนที่มันจะสายเกินไป พลอยตัดสินใจเดินทางกลับไปที่บ้านเก่าของยายอีกครั้ง พร้อมกับสมุดบันทึกและปิ่นปักผม เธอใช้เวลาหลายวันอ่านและทำความเข้าใจพิธีกรรมที่ยายเขียนไว้ มันเป็นพิธีที่ซับซ้อนและต้องใช้ความกล้าหาญอย่างมาก เพราะมันคือการเผชิญหน้ากับความมืดที่สะสมอยู่ในปิ่นโดยตรง ในคืนข้างแรมคืนหนึ่ง ที่ท้องฟ้ามืดมิดไร้ดวงดาว พลอยเดินเข้าไปในสวนหลังบ้านของยาย สวนที่บัดนี้ดูน่ากลัวยิ่งกว่าเดิม รูปปั้นสัตว์ประหลาดดูเหมือนจะจ้องมองเธออย่างมีชีวิตชีวา ต้นไม้ใหญ่แผ่กิ่งก้านสาขาจนดูคล้ายแขนที่กำลังเอื้อมมาบีบคั้น พลอยนำปิ่นไปวางบนแท่นบูชาเก่าแก่ตามที่ยายบอกไว้ แสงจากโคมไฟดวงเล็กๆที่เธอถืออยู่ สาดส่องไปบนปิ่น เผยให้เห็นพลอยสีดำที่กลางปิ่น ดูดกลืนแสงเอาไว้จนแทบไม่มีอะไรสะท้อนกลับมา พลอยเริ่มสวดคาถาตามที่ยายเขียนไว้ เสียงของเธอสั่นเครือในตอนแรก แต่เมื่อเธอสวดไปเรื่อยๆ เธอก็รู้สึกเหมือนมีพลังบางอย่างไหลเวียนเข้ามาในตัวทำให้เธอมีความกล้าหาญมากขึ้น คาถาเป็นภาษาโบราณที่เธอไม่เข้าใจความหมาย แต่เธอเชื่อว่ายายต้องเขียนมันไว้ด้วยเจตนาที่ดี ขณะที่เธอกำลังสวดคาถาอยู่นั้น ลมก็พัดแรงขึ้นอย่างกระทันหัน ต้นไม้รอบๆเธอกวัดแกว่งไปมาอย่างรุนแรง ราวกับว่ามีสิ่งมีชีวิตที่มองไม่เห็นกำลังกรีดร้องออกมา แสงโคมไฟริบหรี่จนเกือบดับ พลอยรู้สึกถึงแรงกดดันมหาศาลที่มองไม่เห็น พยายามจะบีบคั้นเธอให้หยุด เหมือนมีมือเย็นเฉียบกำลังบีบคอเธอไว้ แต่พลอยไม่ยอมหยุด เธอรวบรวมพละกำลังทั้งหมดที่มี สวดคาถาด้วยเสียงที่ดังขึ้นและมั่นคงขึ้นเรื่อยๆ พลอยหลับตาลง นึกถึงหน้าแม่ นึกถึงหน้าน้องชาย และนึกถึงหน้าเพื่อนที่กำลังป่วย เธอกัดฟันแน่น สู้กับพลังงานลบที่ถาโถมเข้ามา จนกระทั่งถึงท่อนสุดท้ายของคาถา ทันทีที่เสียงคาถาจบลง พลอยก็รู้สึกได้ถึงแรงกระแทกมหาศาลบางอย่าง ที่พุ่งออกมาจากปิ่นปักผม มันเป็นพลังงานที่เย็นจัดและมืดมิด แต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างกำลังถูกปลดปล่อยออกไปจากตัวปิ่น แสงจากพลอยสีดำที่กลางปิ่น เปล่งประกายสีแดงก่ำขึ้นมาวูบหนึ่ง ก่อนที่มันจะมอดดับลงในที่สุด ปิ่นปักผมตกลงไปบนแท่นบูชาอย่างแผ่วเบา และดูเหมือนความมืดที่เคยปกคลุมมันไว้ได้จางหายไป พลอยทรุดตัวลงกับพื้น หอบหายใจอย่างแรง เธอรู้สึกเหนื่อยล้าอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เหมือนพลังงานในตัวเธอถูกใช้ไปจนหมดสิ้น แต่ในความเหนื่อยล้านั้น เธอก็รู้สึกถึงความโล่งอกอย่างที่ไม่เคยสัมผัสได้มากก่อน ความเย็นเยือกที่เคยเกาะกินใจพลอยมาตลอด ก็หายไปจนหมดสิ้น หลังจากวันนั้น เรื่องแปลกๆที่เคยเกิดขึ้นรอบตัวพลอยก็หายไปราวกับไม่เคยมีอยู่จริง น้องชายของเธอนัดอาการดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ เพื่อนของเธอช่อก็ฟื้นตัวจากอุบัติเหตุได้รวดเร็ว พลอยนำปิ่นปักผมชิ้นนั้นกลับไปเก็บไว้ในหีบไม้เดิม และนำหีบนั้นไปฝังไว้ใต้ต้นไม้ใหญ่ในสวนหลังบ้านของยาย โดยไม่เคยนำมันออกมาอีกเลย เรื่องราวของพลอยสอนให้เราได้รู้ว่า บางสิ่งบางอย่างที่ถูกส่งผ่านรุ่นสู่รุ่น ไม่ได้เป็นเพียงทรัพย์สมบัติที่จับต้องได้ แต่อาจเป็นมรดกเงาที่ซ่อนเร้นพลังอำนาจที่อยู่เหนือความเข้าใจของมนุษย์เอาไว้ มรดกที่เราไม่ควรมองข้ามหรือดูแคลนความเชื่อโบราณ เพราะบางครั้งสิ่งที่เราไม่เห็นไม่ได้หมายความว่ามันมีอยู่จริง และการเรียนรู้ที่จะเข้าใจและเคารพในสิ่งที่คนรุ่นก่อนเคยเผชิญหน้า ก็อาจเป็นหนทางเดียวที่จะปกป้องเราจากความมืดมิดที่ยังคงรอวันที่จะตื่นขึ้นมาอีกครั้งเสมอ